สวัสดีครับ กลับมาพบกับครัว S Love อาหารง่ายๆสไตล์เรานะครับ วันนี้ผมได้ของมาจากโครงการคนละครึ่งนะครับ ร้านโชห่วยข้างบ้านนะครับผม โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือว่ารัฐช่วยเราครึ่งหนึ่งและเราก็จ่ายครึ่งหนึ่งนะครับ คนละ100แล้วก็กุ้งกับปลาหมึกนะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับผม แล้วก็เครื่องต้มยำนะครับ ก็มีข่าตะไคร้นะครับ ใบมะกรูด แล้วก็หัวหอม แล้วก็รากผักชีนะครับผม แล้วก็มีน้ำมะนาวสดนะครับ แล้วก็มีน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มะนาวหั่นแว่น ตักขึ้นนะครับผม เราก็จะลวกกุ้งนะครับ เพื่อไม่ให้เหม็นคาวนะครับ เราจะลวกกุ้งกับปลาหมึกไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็พักทิ้งไว้สักพักนะครับผม ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะครับ เดือดได้ที่นะครับผม เราก็จะมาเตรียมการลวกเส้นมาม่ากันนะครับผม ผมก็จะใช้มาม่านะครับ ประมาณ3ซองนะครับผม ลวกทิ้งไว้สักพักนะครับผม ไม่ต้องให้นิ่มมากนะครับ เอาพอประมาณนะครับ เอาพอแบบว่ากินแล้วหนึบๆนะครับผม กัดเส้นแล้วมันหนึบๆนะครับ มันจะมีรสชาตินะครับผม แล้วก็ลวกเส้นมาม่านะครับ เตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตักเส้นมาม่านะครับของเรานะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่นะครับผม พักมาม่าไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือขั้นตอนทำน้ำต้มยำน้ำข้นนะครับ อันดับแรกนะครับก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม แล้วก็หอมหัวแดงนะครับ แล้วก็รากผักชีนะครับ ใส่ลงไปต้มนะครับ ให้กลิ่นของสมุนไพรนะครับ กลิ่นหอมเตะจมูก จากนั้นนะครับผมก็จะใส่เครื่องปรุงของมาม่านะครับที่เขาให้มาในซองนะครับเราจะใส่เครื่องปรุงของมาม่านะครับไปทั้งหมดนะครับประมาณ3ซองนะครับเท่ากับจำนวนที่เราต้มมาม่านะครับผม คนให้เล็กน้อยนะครับผมก็จะตามด้วยเกลือนะครับใส่เกลือเพิ่มรสชาตินะครับเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาเล็กน้อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเค็มไปนะครับ นะครับเราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นต้มยำน้ำข้นของเรานะครับ น้ำพริกเผาเนี่ยครับเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการทำต้มยำนะครับผม แล้วก็ตามด้วยนะครับส่วนผสมที่เราขาดไม่ได้อีกอย่างนึงคือนมข้นจืดนะครับเราก็ใส่นมข้นจืดลงไปนะครับพอประมาณนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ การใส่น้ำมะนาวนะครับเราต้องปิดไฟก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยใส่น้ำมะนาวตามลงไปทีหลังนะครับเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากเลยนะครับจะทำให้น้ำมะนาวของเราไม่ขมนะครับเราต้องปิดไฟก่อนแล้วก็ใส่น้ำมะนาวทีหลังนะครับ เราก็จัดจานตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะตามด้วยนะครับ ไข่ไก่นะครับ2ฟองนะครับ วางลงไปนะครับ วางลงไปอย่างระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวไข่ไก่เราจะแตกง่ายจะไม่สวยงามนะครับ จากนั้นนะครับพระเอกสำคัญของเราก็คือน้ำต้มยำนะครับ น้ำต้มยำข้นๆเลยนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ ผมก็ราดลงไปนะครับ ในถ้วยมาม่านะครับ ในขณะที่ร้อนๆนะครับ ถ้ากล้องของเรานะครับ รับกลิ่นได้นี่ครับ จะรู้เลยนะครับว่าน้ำต้มยำของผมนี่นะครับ ร้อนแล้วก็หอมน่ารับประทานมากเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาม่าต้มยำน้ำข้นนะครับ ของจากโครงการคนละครึ่งนะครับ ผมจากร้านโชห่วยข้างบ้านนะครับ แล้วก็ตลาดข้างบ้านนะครับ ผมก็นำมาแปรรูปเป็น ต้มยำมาม่าคนละครึ่งนะครับ ผม ขอบคุณนะครับ โครงการดีๆจากรัฐบาลนะครับ ที่ทำให้ เราใช้วัตถุดิบนะครับ คนละครึ่งของเรานะครับ จากชื่อโครงการนะครับ คนละครึ่งมาเป็นมาม่าต้มยำคนละครึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะ